การเปิดครับนี่การตกครับปักเข้าไปโดนศอกสั้นครับดูนะครับปั๊บปัก ไม่ต้องนับเลยนะครับหลับตั้งแต่โดนนั่นแหละครับ
ครับ ก็ยังไม่สิ้นหวังแล้วครับบัลลังก์ทรัพย์ต้องไปเหนื่อยอีกครั้งกับทางด้านฉลามสิงห์
สวัสดีครับบัลลังก์ทรัพย์ครับเป็นไงบ้างน้องวันนี้ไปพลาดโดนอะไรครับ
โดนศอกครับ
โดนศอก ประสบการณ์เราเป็นรองเขาด้วยใช่ไหม แตกด้วยเหรอ
ครับ
เย็บกี่เข็มครับ
สี่ครับ
เย็บสี่เข็ม อ่ะมีอะไรบอกแฟนๆบ้างบัลลังก์ทรัพย์
ก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับทำ
ครับ
ครั้งหน้าใหม่ครับ
ครั้งหน้าต้องไปเจอกับคู่ปรับเก่า
ครับ
ฉลามเสือ
ครับ
ที่เราเคยชนะเข้ามาเป็นไง
ก็เก่งขึ้นครับเดี๋ยว ต้องแก้อีกเยอะเลยครับ
ต้องไปปรับไปเยอะ
ครับ
ใช่ไหมอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับยังเหลือหนึ่งไฟได้ลุ้นครับ ชนะแล้วเป็นไงบ้างน้องวันนี้
บ๊ายบายครับ
สบายเลย
โอ้ก็อึดอัดนิดหน่อยครับต้น
เออ
ชกชกได้ตามแผนนะฮะก็ก่อนชกก็
เออ
บูมนะก็ได้ทักมาบอกนะครับให้เน้นไปที่ศอกนะครับวันนี้ ก็เด็กชกได้ตามตามแผนที่วางไว้นะครับ
ก็ทำได้ ครับอ่ะ
ก็ลบความตกประมาทไว้ที่แล้วนะ
ครับ
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ อ่ามองกล้องก่อน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับพี่บอสถ่ายแล้วส่งให้ผมเลยรูปนึงได้ป่ะเสียวอ่ะ
อ่ะถามความรู้สึกก่อน
สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึก
ครับ
วันวันนี้เนี่ยถือว่ายกภูเขาออกจา
หน่อย
มา
กอกยัง
ครับ มา ลบความประมาทไปที่แล้ว
เออเขาไปที่แล้วเราต่อยไม่ดีเลย
อาอึดอัดนิดนึง
ครับ
อึดอัดนิดนึง
นะวันนี้นี่โชว์ฟอร์ม
นี่มานิ่งมานิ่งมานิ่ง
ตอนนี้นี่ขึ้นมาเบียดกับดาบดำแล้วนะ ไม่เต็งหนึ่งก็เต็งสองแหละ
เออ
แล้วคลายความกดดันยังตอนนี้
ได้ได้แล้ว
คลายแล้ว
คลายแล้ว
ครับคลายตั้งใจ
เอออยากจะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างซันแบ็ค
ก็ไฟหน้าก็ ต้องทำดีกว่านี้ครับเต็มที่
อ่ามีอะไรบอกพี่บูมไหม
ทำได้แล้วลูกพี่
อืม
ทำพี่มากพี่บอก
แล้ว เออคือเคี่ยวเข็นทุกอย่าง
ครับ
นะครับแล้วมวยรอบครั้งนี้เนี่ยเราจะซ้อมอยู่ที่บางบัวทองตลอดไหม
ใช่ครับขึ้นมาซ้อมตลอดเลยครับ
อืม ก็เห็นว่าซ้อมหนักเลยใช่ไหม
ความหนักที่สุดในชีวิตครับ
เออ นี่ครับเทรนเนอร์ครับ อ่า
ช่วยสอนนะ
ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยผ่านเข้ารอบแปดคนแล้วครับ
คือผลนี่คือนี่คือผลผลของการซ้อมหนักก็ต้องได้รับ
ครับ
ความนี่ครับคำตอบ
ครับ
แบบนี้ เพราะว่าอะไรต้องแบบ คือผลผลสำเร็จจากความพยายาม
สู้เพื่อลูกพี่นัดนี้เขาบอกแล้วสู้เพื่อลูกพี่
อ่า
สู้สู้บอส
ลูก
เดี๋ยวนี้ต้องฝากเชียร์ซันโวต่อครับอตก
ฝากเชียร์ซันโวต่อด้วยนะครับคืนนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ออกเขาก่อนครับ สับก่อนนะครับ ดูนะครับจังหวะนี้ แลกกันนะครับโดยศอกครับ
ศอกซ้าย
ตั้งศอกแล้วงัดเข้าคางเลยนะครับ เกลือจิ้มเกลือครับช็อตนี้ ศอกเขาอยู่ดีๆครับ แจกยิ้มด้วย การ์ดเปิดครับนี่การ์ดตกครับปักเข้าไปโดน ที่เป็นมวยใช้ศอกซ้ายได้ดีนะครับ สองยกที่ผ่านมานี่เห็นชัดเจนนะครับว่านี่คืออาวุธร้ายกาจของ ซันแบ็กบูมเด็กเซียนครับ ศอกสั้นครับดูนะครับปั๊บป๊อก ไม่ต้องนับเลยนะครับหลับตั้งแต่โดนนั่นแหละครับ
ครับ ก็ยังไม่สิ้นหวังแล้วครับบัลลังก์ทรัพย์ต้องไปเหนื่อยอีกครั้ง